สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเป็นพนักงานของกกตนะครับ เรื่องที่มาของวุฒิสภาชุดแรกตามบทเฉพาะกาลเนี่ย ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจแบบเคลียร์ๆกันไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนให้เห็นภาพรวมทั้งหมดกันครับ เอาละครับ นี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็จะไล่ไปทีละสเต็ปเลยนะ ตั้งแต่ภาพรวมใหญ่ ๆ ไปจนถึงเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง เพื่อให้เข้าใจกระบวนการได้มาซึ่งสวชุดแรกแบบครบจบในที่เดียว ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมใหญ่ ๆ กันก่อน ถามว่าเป้าหมายหลักของบทเฉพาะกาลในเรื่องนี้คืออะไรคำตอบง่าย ๆ เลยครับ ก็คือการตั้งวุฒิสภาขึ้นมาชุดหนึ่ง เป็นชุดพิเศษเลยนะสำหรับวาระแรกเริ่มตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ครับ และนี่คือตัวเลขสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับสำหรับคนที่จะไปสอบ 250 คน นี่คือจำนวนสวในวุฒิสภาชุดแรก และที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ทั้งหมดเนี่ยมาจากการแต่งตั้งตามคำแนะนำของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่าคสช ครับ โอเค แล้วใครล่ะที่เป็นคนดูแลกระบวนการที่ซับซ้อนขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งก็คือคณะกรรมการสรรหานั่นเองครับ คณะกรรมการสรรหาที่คสช ตั้งขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ ก็เหมือนกับเป็นสถาปนิกของโปรเจกต์นี้เลยค่ะ เป็นคนออกแบบกระบวนการทั้งหมด หน้าที่หลักๆ ของพวกเขาก็คือ คัดกรองแล้วก็ทำลิสต์รายชื่อคนที่ดูแล้วเหมาะสม เพื่อส่งไม้ต่อให้คสช เป็นคนเคาะเลือกในด่านสุดท้ายนั่นเอง เอาละครับ มาถึงประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นจุดที่ข้อสอบชอบเอาไปออกบ่อยๆด้วย นั่นก็คือที่มาของสวครับ คือมันไม่ได้มาจากทางเดียวนะ แต่กฎหมายเขาออกแบบไว้ให้มี 2 เส้นทางหลักๆ ด้วยกัน แล้ว 2 เส้นทางที่ว่าเนี่ย มันมีวิธีการหาคนเข้ามาเป็นแคนดิเดตต่างกันยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะดูรายละเอียดกันเลยครับ ดูจากภาพนี้จะเห็นชัดเลยครับทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย คือมันมี 2 กระบวนการหลักๆ ที่เดินหน้าไปพร้อมกัน ทางซ้ายเนี่ยคือการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพต่างๆ ซึ่งกระบวนการก็จะซับซ้อนหน่อยมีหลายระดับ ส่วนทางขวาคือการสรรหาโดยตรง อันนี้คือคณะกรรมการสรรหาเป็นคนเลือกเองกับมือเลย โอเคครับ งั้นเรามา zoom in เข้าไปดูที่เส้นทางแรกกันให้ลึกกว่านี้อีกนิด นั่นก็คือกระบวนการที่เรียกว่า เลือกกันเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลย ต้องตั้งใจฟังกันให้ดีๆเลยครับ หัวใจหลักของการเลือกกันเองเนี่ยก็คือการแบ่งผู้สมัครออกเป็น 10 กลุ่มอาชีพตามที่เห็นบนจอนี่แหละครับ เหตุผลก็เพื่อให้ได้ตัวแทนที่หลากหลาย มาจากทุกภาคส่วนของสังคมจริงๆอ้อแล้วก็เรื่องกลุ่มอาชีพเนี่ยนะ ถ้าอยากลงลึกในตัวบทกฎหมายเลย มันจะอยู่ในมาตรา 91 ของพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวครับ เผื่อใครจะไปอ่านเพิ่มเติมนะ ทีนี้กระบวนการเลือกกันเองเนี่ยมันจะเหมือนกรวยที่คัดคนออก 3 ด่านครับ ลองนึกภาพตามนะ ด่านแรกคือระดับอำเภอ ทุกคนในกลุ่มอาชีพเดียวกัน ก็จะโหวตเลือกกันเองก่อน ให้เหลือตัวท็อปไปต่อ จากนั้นคนที่ชนะจากระดับอำเภอ ก็จะถูกส่งไปแข่งกันต่อในระดับจังหวัด และด่านสุดท้าย ตัวแทนระดับจังหวัดก็จะมาชิงกันในระดับประเทศ เพื่อหา 10 คนสุดท้ายของแต่ละกลุ่มอาชีพ พอรวมกัน 10 กลุ่ม ก็จะได้บัญชีรายชื่อสุดท้ายมา 200 คนพอดีเป๊ะเลยครับ และแล้วหลังจากได้บัญชีรายชื่อจากทั้งสองเส้นทางมาครบแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยครับ นั่นก็คือการที่คสช จะนำรายชื่อทั้งหมดเนี่ยมาพิจารณาเพื่อเคาะเลือก 250 คนสุดท้ายที่จะได้เป็นสวครับผม จุดนี้ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าสำคัญมากๆ สวทั้ง 250 คนเนี่ยไม่ได้มาจากแค่แหล่งเดียวนะครับ แต่มันเป็นการผสมผสานหรือ mix กันมาจาก 3 แหล่งที่มาหลักๆ เลย ก็คือกลุ่มที่มาจากการเลือกกันเอง กลุ่มที่มาจากการสรรหาโดยตรง และกลุ่มสุดท้ายที่พิเศษหน่อยคือเป็นสวโดยตำแหน่ง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละกลุ่มมีสัดส่วนเท่าไหร่ เริ่มจากกลุ่มแรกก่อน จากบัญชีรายชื่อ 200 คนที่ฝ่าฟันกันมาจากการเลือกกันเอง 3 ระดับนั้นนะครับ จากกลุ่มนี้คสช จะเลือกมา 50 คนครับ ต่อไป กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มาจากบัญชีที่คณะกรรมการสรรหาเลือกมาโดยตรง ซึ่งลิสต์นี้จะมีรายชื่ออยู่ไม่เกิน 400 คน จากตรงนี้คสช จะเลือกมาอีก 194 คนครับ เป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุดเลย และสุดท้ายครับ อีก 6 ที่นั่ง อันนี้เป็นโควต้าพิเศษเลยสำหรับคนที่เป็นสวโดยตำแหน่ง หรือก็คือได้เป็นสวโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งก็ได้แก่ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็เหล่าผู้บัญชาการฐานบกเรืออากาศ และสุดท้ายคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ พอเอามารวมกัน 50 บวก 194 บวก 6 ก็จะได้ตัวเลข 250 คนเป๊ะๆเลยครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะ กฎหมายยังกำหนดให้มีบัญชีสำรองไว้อีก 50 คนด้วย ซึ่ง 50 คนนี้จะถูกคัดเลือกมาจากกลุ่มที่สรรหาโดยตรง ก็คือเตรียมไว้เป็นตัวสำรองเผื่อมีตำแหน่งว่างลงนั่นเองครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้สวครบ 250 คนแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของวาระการทำงานของพวกเขากันบ้าง แล้วก็มาดูกันว่าถ้าเกิดมีตำแหน่งว่างลงก่อนที่จะครบวาระเนี่ย เขาจะทำยังไงกันต่อครับ สำหรับวุฒิสภาชุดพิเศษชุดนี้เนี่ยนะคะ มีวาระการดำรงตำแหน่งที่กำหนดไว้ชัดเจนเลย ก็คือ 5 ปีเต็มๆครับ โดยจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นต้นไปเลย และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ต้องมีบัญชีสำรองที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ คือถ้าเกิดมีตำแหน่งสวว่างลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ ก็จะมีการเลื่อนชื่อคนจากบัญชีสำรองเนี่ยขึ้นมาเป็นสวแทนตามลำดับเลยครับ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาก็จะทำงานต่อจนครบวาระ 5 ปีที่เหลืออยู่ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของกลไกการได้มาซึ่งสวชุดแรก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระบวนการพิเศษแบบ one time only เลยนะครับ คือเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นการทำความเข้าใจทุกขั้นตอน ทุกโครงสร้าง และกรอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างทะลุปรุโปร่งเนี่ย มันจึงสำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปทำงานในองค์กรจัดการเลือกตั้งอย่างกกต เพราะนี่คือพื้นฐานสำคัญเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจการบริหารจัดการการเลือกตั้งที่ซับซ้อนในบ้านเราได้ดียิ่งขึ้นครับ